ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่หอคอยชั้นที่ 23 ก็ไปลุยกัน ชั้น 23 เจอศัตรู 5 ดาว 6 ดาวผม เหมือนกันทั้ง 2 แถว 2 wave เลือดอยู่ที่ประมาณ 45,000 46,000 พลังโจมตีประมาณ 21,000 พลังป้องกันอยู่ประมาณ 2,800 นะผม โดยค่าเฉลี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้ ศัตรูมีความถึกจากเรเนียลบ damage นี่นั่นนะผม กับซินเวนอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ stun จากโจ๊กเกอร์ มีลบพลังโจมตีกายภาพผมจากวอนโฮแล้วก็ buff กันกายภาพ มีโนโฮผมเร่ง turn แล้วก็เพิ่ม damage ส่วนใหญ่ศัตรูจะเป็น skill 5 เป้าผมหลายตัวเหมือนกัน ก็สถานะ stun ผมต้องป้องกันแน่นอนเลยจากโจ๊กเกอร์เป็นหลักๆทีมที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยผมก็ปรับ passive <laughs> ให้ตรงกับสายการเล่นด้วยผม เรียบร้อย เงื่อนไขของฉันนี่คือเร็วกว่า4นาทีแล้วก็อสูรเพศสนับสนุน1ตัวก็คิดว่าเอาตัวที่มีประโยชน์ที่สุดไปก็ได้ผมในการจัดการ ตอนนี้ผมเหลือทีมเวทอยู่ผมก็เลยใช้ทีมเวทแล้วกันเพราะว่า ถ้าใช้ทีมกายภาพเนี่ยเดี๋ยวมันจะตีไม่เข้าผมเพราะว่าถ้าเกิดโดนคาร์บอนโทเนี่ยกระโดดมา ผมจะลบ damage กายภาพของเรา 40% ซึ่งลดเยอะมากเลยผมเพราะฉะนั้นก็ใช้ทีมเวทก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีผม ลุยกัน wave แรกศัตรูยังไม่ถึกมากครับผมก็ยังพอจัดการได้อยู่ ตีไปปั๊บโดนดีมากครับผมโดนตัวนั้น โอเคลิน skill ไป บึ้ม ศัตรูค่อนข้างถึกพอสมควรเลยเนี่ย โอ้โดนลด damage ผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำให้ damage ฝั่งเราเนี่ยตกมากเลย โอเคโจมตีไป4เป้า ปับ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  โอเคเหลืออีก2ตัว น่าจะพอ damage นะ แรงเปล่าเดี๋ยวดู damage อุ้ยแรงมากเลยผม โอเคตีเป้าหมายเดียวทะลุ buff จัดการไว้ไอ้ความจริงไม่ต้องใช้ skill ได้นะเพื่อ turn หน้าผมเราจะได้มีโอกาสเปิด skill ก่อน ลบพลังป้องกันศัตรูไปหน่อยผมไม่ให้ศัตรูมันถึกมากเกินไป อู้โดนเพิ่ม damage มาเหมือนกัน นี่เนี่ยตอบกลับไปผม ในช่วงนี้ก็พยายามเคลียร์เกาะของศัตรูไปก่อนผมแล้วจะได้ใช้ skill ของคาม่าจัดการ แรงผม ฮิวก่อนก็ได้ผมยื้อ turn มาอีกนิดนึง โอเคเหมือนกับ skill เตรียมที่จะพร้อมใช้งานแล้วใช้ลิน skill เคลียร์เลยก็ได้ จะทันหรือเปล่าปั๊บได้ไปอีก2ตัวผม รอลินเลยก็ได้ผมจังหวะนี้ skill มาฟาดตุ้มโอ้ค่อนข้างแรงผม แล้วก็จะเหลือคาวอนโฮตัวสุดท้ายผมที่มี skill เลือดเหลือ1ครั้งก็รอตอบโต้ก็ได้ โอเคเพิ่ม cooldown ไปปั๊มลด damage 2 นาที ก็ <laughs> ค่อนข้างโอเคผม <laughs> ค่อนช้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรผมเน้นที่ผ่านแล้วกัน ซิบี้ผมไปดูชั้นต่อไป ชั้นที่24ศัตรูโหดมากครับผม <laughs> โหดมาก 38,000 ลองโจมตีประมาณ 2,000 เอ้ย 20,000 ทำป้องกันโอ้ 3,700 กว่าๆแล้วผมแถมมีราเชลตายแล้วเกิดมีการสถานะจากสไป มี damage ไฟเผาเจฟทะลุ buff มีโจมตีเป้าหมายเดี่ยวทะลุ buff เจฟมีไฟฟ้าจากไอรีน มี death จากคิสนะผมโอ้ปัญหาคือรูดี้ผมสำหรับชั้นนี้ อาจจะต้องใช้ตัวที่โจมตีแล้วเป็นแบบทะลุ buff กับตัว buff damage เยอะๆผมอาจจะต้องใช้ ตัวที่มี skill เสกเลือดหนึ่งครับผมไม่ใช่อย่างเช่นลีก็ได้ครับผมน่าจะเหมาะสำหรับชั้นนี้หรือไม่ก็อาคุมะ1ใน2ตัวนี้ผมที่น่าจะต้องใช้เพื่อมาจัดการกับรูดี้ผมเพราะว่ารูดี้เนี่ย มันถึกมากเลยผม แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำเวลาให้ทัน3นาทีถ้าเกิดไม่ใช้ไอ้2ตัวนี้ผม เงื่อนไขชั้นนี้คือเร็วกว่า3นาทีแล้วก็อัศวินประเภทโจมตี1ตัว ก็แนะนำผม ควรจะเป็นไอ้กล้าผม <laughs> สำหรับชั้นนี้นะถ้าเกิดอยากจะให้ได้เร็วกว่า3นาที เหมือนกันครับผม ใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตามผมทั้งใน Channel YouTube แล้วก็ Fanpage ผมเจอกันผมพรุ่งนี้สวัสดีครับ <laughs>